สวัสดีค่ะ BN01 จ๊ะรัชรีค่ะ สำหรับโครงการท้าฝ้าปลิวนะคะ ถือว่าเป็นโครงการที่ดีมากๆเลยค่ะ เป็นโครงการที่ ท้าทายสำหรับคนเป็นฝ้าอย่างพวกเราได้ดีมากๆเลยค่ะ สำหรับปัญหาผิวหน้าของจ๊ะนะคะ ก็คือจะมีฝ้าตรงบริเวณแก้มสองข้างเลยค่ะ ทั้งแก้มซ้ายแล้วก็แก้มขวาค่ะ แล้วก็จะเป็นฝ้าตรงที่บริเวณจมูกค่ะ แล้วก็มีร่องรอยจุดด่างดำที่เกิดจากสิวนะคะ วันนี้ก็จะเป็นวันแรกของการเข้าร่วมโครงการนะคะ ทางแบรนด์ก็จะส่งครีม BellaNina มาให้กับพวกเรานะคะ ก็จะเป็นกล่องลักษณะแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวเรามาแกะกล่องกันดูเลยค่ะ หนึ่งแล้วก็ มีสี เนื้อนะคะ แล้วก็จะมีเม็ดบีดส้มๆอยู่ข้างในแบบนี้เลยค่ะ เดี๋ยวเรามาลองทาดูนะคะ ว่าจะรู้สึกยังไง นี่เลยค่ะ ทาลงไปเลย ตรงที่เป็นฝ้านี้เราก็ย้ำๆไปเลยค่ะ กลิ่นก็จะหอมแบบ น่ารักเบาๆ ซึมไวมากเลยนะคะ นี่ก็คือซึมลงไปหมดแล้วนะคะ ฝากกดติดตามและเป็นกำลังใจให้จ๊ะรัชรี BN01 และพบกันใหม่สัปดาห์หน้าค่ะ